สวัสดีครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาดูอัปเดตใหม่กฎ YouTube 2023 นะว่ามีหน้าตาเป็นอย่างไรบ้างนะครับหลายๆคนน่าจะได้รับอีเมลกันเป็นที่เรียบร้อยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาวันนี้ก็จะมาให้ดูว่าเอ๊ะเขามีกฎอะไรใหม่แล้วก็การสร้างรายได้จาก Shorts นะครับผม โอเคอย่างแรกเลยนะครับ partner นะครับที่จะได้รับเนี่ยการแจ้งเตือนเนี่ยก็ต้องเป็น partner กับ YouTube มาก่อนอยู่แล้วนะครับนั่นก็คือมี 1,000 Subscribe หรือว่ามี 4,000 ชั่วโมงขึ้นไปสร้างรายได้กับ YouTube ก็จะได้รับการแจ้งเตือนเนาะสามารถเข้าไปดูได้ที่ตัวแอปพลิเคชันนะครับ YouTube Creator Studio แล้วก็กดปุ่มสร้างรายได้เนาะมันจะแจ้งเตือนประมาณอย่างเงี้ยนะครับให้เราอ่านแล้วก็ยอมรับหรือที่หน้าแรกก็จะมี pop-up แจ้งเตือนขึ้นมารวมไปถึงเข้าไปที่ Chrome แล้วก็เข้าไปที่หลังบ้านนะมันก็จะมีแท็บแดงขึ้นมาให้เราอ่านและยอมรับนะครับเราก็สามารถที่จะกดอ่านและยอมรับได้เลยนะครับวิธีการก็กดอ่านแล้วก็กดดูนะครับยอมรับดูยอมรับ2ขั้นนะขั้นตอนที่1ขั้นตอนที่2แล้วก็กดส่งได้เลยครับเท่านี้เองส่วนอีกอันนึงที่เราต้องทำก็คือไปเปิดสร้างรายได้จาก YouTube Short นะครับรายได้โฆษณา YouTube Premiere แล้วก็ YouTube Short นะทุกคนก็สามารถกดเปิดได้เลยนะครับผม สำหรับการสร้างรายได้ใหม่ที่เขาปรับปรุงมาแล้วเรียบร้อยนะครับตอนนี้เป็นเงื่อนไขนี้นะสมมุติใครที่เริ่มทำ YouTube แล้วก็จะต้องการเป็น partner แล้วก็มีเงินได้จาก YouTube นะครับสิ่งที่ต้องทำนะอย่างแรกเลยก็คือมีผู้ติดตาม 1,000 คนนะครับหรือว่า 1,000 Subscribe นั่นเองชั่วโมงรวมเนี่ย 4,000 ชั่วโมงเนาะก็คือชั่วโมงที่มาจากคลิปธรรมดาคลิปที่ไม่ใช่เป็นคลิป short นะครับคลิปธรรมดารวมกันเนี่ยต้องมีทั้งหมด 4,000 ชั่วโมงภายใน 365 วันทีนี้บางคนบอกว่าเอ้ยทำไมดูของฉันเนี่ยทั้งช่องเลยหลายพันชั่วโมงเกิน 4,000 แล้วเปิดสร้างรายได้ไม่ได้เขานับแค่ 365 วันย้อนหลังนะครับเช่นวันนี้เป็นวันที่ 1 ใช่ไหมนับย้อนไป 365 วันมีกี่ชั่วโมงเนี่ยเอามารวมกันไอ้วันที่เกิน 365 วันไปแล้วเช่นวันที่ 366 367 เขาไม่นับเขาตัดนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือวิธีที่1เนาะหรือทุกคนเราใช้คำว่าหรือนะหรือสาย shorts นะทำคลิปสั้นคลิปแนวตั้งความยาวไม่เกิน1นาทีไม่มีคลิปยาวเลยนะชั่วโมงไม่ถึงทำยังไงดี YouTube ออกกฎใหม่นะครับกฎตัวนี้เลยก็คือมี10 ล้านวิวนะเฉพาะยอดจาก Shorts นะฮะจาก Shorts ไม่รวมยอดจากคลิปธรรมดาเป็นยอดจาก Shorts 10 ล้านวิวนะฮะภายใน 90 วันหรือประมาณ 3 เดือนนั่นเองแล้วบางคนบอกว่าโหมันยากมากเลย10 ล้านวิวเป็นไปได้ไหมผมก็บอกเลยว่าเป็นไปได้ครับอยู่ที่ความขยันในการลงเพราะว่าตอนนี้ YouTube เนี่ยดัน Shorts มากพอสมควรลงไปเนี่ย1,000 วิว 2,000 วิวมาแน่ดังนั้นใครที่ขยันขยันนะทำคลิป shorts เนี่ยก็ประมาณวันหนึ่ง4 shorts 5 shorts ผมเห็นนะบางช่องลง10 shorts ต่อวันเรียงอย่างเงี้ย2เดือนเนี่ยผมว่าก็เกิน10 ล้านวิวไปแล้วแล้วก็มีผู้ติดตามเกิน 1,000 Subscribe ด้วยเพราะว่า ผู้ติดตามจาก Shorts เนี่ยจะได้ค่อนข้างเร็วมาก บางคลิปผมเนี่ยลงไปแค่15 วิเนาะ15 วิผ่านไป 1 เดือนมีผู้ติดตามขึ้นมา 200 กว่าคนนะครับ บางช่องนะที่มีเพื่อนๆที่ทำ YouTube อยู่นะ ลงไป Shorts เดียว 300,000 กว่าวิวได้มา 3,000 กว่า sub โอ้โห ต้องบอกเลยว่า Shorts เนี่ยกำลังฮิตฮอตมากของ YouTube นะฮะต่อมาต้องเปิดการยืนยัน 2 ขั้นตอน อันนี้ก็ต้องไปเปิดที่ Gmail นะครับ อีเมลของ Google นะ ก็เข้าไปที่หลังบ้านแล้วก็ไปเปิดที่ความปลอดภัย 2 ขั้นตอนใส่เบอร์โทรอะไรให้เรียบร้อยนะครับ และต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ของชุมชนนั่นก็คือไม่โดนการแจ้งเตือนนั่นเองนะทุกคนอันนี้ก็เป็นเงื่อนไขใหม่ของ YouTube เนาะที่เพิ่มเข้ามาก็คือ 10 ล้านวิวภายใน 90 วัน แล้วก็รูปต้นไม้หายไปแล้ว ตอนนี้เป็นรูปปกติแล้วทุกคน <laughs> ต่อมานะครับ มาดูเรื่องของรายได้ Shorts กัน รายได้ Shorts จะเริ่มนะครับ วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2023 นี้นะฮะ ก็เร็วๆนี้นี่เอง เนื้อหา Shorts ที่จะได้รายได้ต้องเป็นมิตรกับผู้ลงโฆษณานะครับ ส่วน Shorts ที่ไม่มีสิทธิ์สร้างรายได้นะ ก็คือ Shorts ที่ไม่ใช่เป็นต้นฉบับต้นฉบับไม่ได้ถ่ายเองอ่ะพูดง่ายๆนะครับ หรือเป็นคลิปที่ไม่มีการตัดต่อจากภาพยนตร์หรือรายการทีวีเลย เขาใช้คำว่าไม่มีการตัดต่อ แสดงว่าสามารถเอามาใช้ได้ แต่ต้องมีการตัดต่อด้วยนะครับ เนื้อหาจากครีเอเตอร์ของรายอื่นนะครับ ก็คือไปดูดคลิปของช่องอื่นเอามาลงอันนี้ก็ไม่ได้นะครับ หรือแพลตฟอร์มอื่นๆ เอามาอัปโหลดซ้ำคำว่าแพลตฟอร์มอื่นๆเนี่ย จากที่เคยไปอบรมกับ YouTube มานะครับ เช่น TikTok เอาลงมานะมันจะติดลายน้ำนะครับ อันเนี้ยเขาก็จะไม่ให้เปิดสร้างรายได้ แล้วทีนี้คำถามว่าบางคลิปเนี่ยที่เป็นแอปตัดต่อวิดีโอแล้วติดลายเส้นมาได้ไหมคำตอบก็คือจริงๆแล้วตามหลักการเนี่ยได้นะครับ เพียงแต่ว่า AI เขาจะมองโลโก้นั้นนะเป็นแพลตฟอร์มอื่นหรือเปล่า อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะ ซึ่ง AI ของ YouTube อาจจะยังแยกได้ไม่ละเอียดนะครับ บางคนตัดต่อมาแล้วติดลายน้ำของตัวแอปตัดต่อเนาะก็จะทำให้ไม่สามารถเปิดสร้างรายได้ได้ ดังนั้นก็ทำให้คลิปวิดีโอเนี่ย ผมว่านะก็คือหาแบบไม่มีลายน้ำมาใช้ดีกว่า พวกInShot อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีลายน้ำนะครับ <coughs> หรือการรวบรวมคลิปที่ไม่มีการเพิ่มเนื้อหาต้นฉบับ ก็คือเอาคลิปหลายๆคลิปมารวมกันแล้วก็ทำเป็น shorts แล้วก็อัพลงไป ส่วนใหญ่ที่เจอก็พวกคลิปตลกอะไรพวกนี้นะครับ ที่แบบมีคนทำซ้ำกันเยอะมากนะทุกคนคลิปแบบ บัดเสียวบัดเสียวตลกตลกเฮฮาเฮฮาอะไรอย่างนี้เนาะยอดดู Shorts ปลอมที่ไม่ได้เกิดขึ้นจริง เช่นจากการ bot click นะครับ หรือว่าการเลื่อนอัตโนมัติ มันก็จะมีพวกแอป หรือว่าพวกโปรแกรมบางอย่างที่เอาไว้ดันวิว Shorts อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะไม่ได้รับนะครับ รวมไปถึงยอดดูที่ไม่สอดคล้องกับหลักเกณฑ์เนื้อหาที่เป็นมิตรกับผู้ลงโฆษณา อันนี้ก็ต้องไปดูครับว่ามันเกิดจากอะไรได้บ้างนะ เช่นมันมาจากเว็บไซต์ สมมุติเราเอาลิงก์ ช่องของเราเนาะหรือว่าลิงก์คลิปเราเนี่ยไปใส่ในเว็บไซต์พวกปั่นวิวฮะมันติดตามกลับมาได้ว่าเอ๊ะมันมาจากเว็บนี้นะเว็บนี้เป็นเว็บที่ไม่เป็นมิตรกับผู้ลงโฆษณาเพราะว่าผู้ลงโฆษณาเนี่ยเขาเสียเงินถูกไหมลองคิดตามเรานะสมมุติเราอยากลงโฆษณาเนี่ยเราเสียเงินถ้าเราเสียเงินไปแล้วแล้วกลายเป็นว่าบอทวิวทั้งหมดเลยหรือว่าเป็นการปั่นทั้งหมดเลยไม่ได้เจอกับผู้ที่เป็นลูกค้าของเราตัวจริงเลยเงินที่เราเสียไปมันก็เสียเปล่าใช่ไหมเพราะฉะนั้น YouTube เขาก็จะไม่จ่ายครับเพื่อเอาไปจ่ายให้กับคนที่เขาเรียกว่าอะไรสะอาดปลอดภัยดีกว่านะครับอันนี้ก็เป็นเงื่อนไขของ Shorts ที่ไม่มีสิทธิ์สร้างรายได้นะหลังวันที่1นะครับ อ่ะมาดูวิธีการจ่ายรายได้ Shorts ให้กับครีเอเตอร์หรือว่าพวกเรานั่นเองว่าทำ Shorts แล้วจะดูยังไงนะครับให้ดูสีส้มๆนี้ก่อนนะทุกคนดูสีส้มๆนี้ก่อนนะมโนนะมโนนะประเทศไทยทั้งหมดนะครับประเทศไทยทั้งหมดโอเค ประเทศไทยนะครับมีรายได้นะครับรายได้จาก Shorts นะครับสมมุติว่า YouTube เนี่ยในประเทศไทยสามารถขายโฆษณาได้จาก Shorts นะทั้งหมด100บาทนี่ตัวเลขสมมุตินะทั้งเดือนเลยได้100บาท100บาทนี้นะครับแล้วก็การแสดงโฆษณาของ Shorts เนี่ยเขาจะไม่ได้แทรกเข้าไปในคลิปเหมือนกับช่องคลิปยาวๆคลิปยาวๆมันจะมีต้นกลางปลายใช่ไหมหรือว่ามี pop-up มีข้างๆหรือว่ามี green screen ขึ้นมาแต่ของ Shorts เนี่ยเขาจะเป็นแบบขั้นสมมุติว่าคุณดู Shorts ที่1อยู่แล้วก็จะเลื่อนไป Shorts ที่2ใช่ป่ะมันอาจจะมีโฆษณาโผล่ขึ้นมาตรงนี้ที่ YouTube เขาขายนะครับซึ่งพอเขาขายเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเขารวบรวมเงินที่ได้จากโฆษณาเนี่ยสมมุติได้100บาทแล้วเอาไปเทียบกับยอดวิวทั้งประเทศทั้งประเทศไทยเนี่ยมีคนทำ Shorts นะแล้วก็มียอดวิวสมมุตินะ100วิวอันนี้ผมทำให้ดูมันคิดง่ายขึ้นนะครับแล้วประเทศไทยมีทั้งหมด10ช่องที่ทำคลิปนะครับอ่ะนี่เป็นตัวเลขพื้นฐานนะจากนั้น YouTube วิธีการคิดนะครับเขาจะเอา 20% นะครับของ Shorts นะที่มีการใช้เพลงสมมุติว่ามี 20% ของยอดวิวจาก100วิวเนี้ยมีใช้เพลงอยู่นะครับ 20% เพลงที่อยู่ในของ YouTube Short เขาจะมีให้เลือกใช้ฟรีใช่ไหม มี1 track นะสมมุตินะรายได้รวมคือ100ใช่ไหมคิด 20% เนี่ยก็คืออยู่ที่20บาท20บาทนี้ครับเขาจะเอาไปหักครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งก็คือ10บาทเอา10บาทนี้ไปสนับสนุนค่ายเพลงที่เขาเอามาให้เราใช้ฟรี จริงๆไม่ฟรีแต่มันก็เหมือนเราฟรีใช่ไหมแต่จริงๆอ่ะ YouTube เอาไปจ่ายให้เป็นการสนับสนุนเพราะฉะนั้นเอาไป10บาทใช่ไหมทุกคนจาก 20% นะ จาก 20% คือ20แล้วก็หักไปครึ่งหนึ่งก็คือ10บาท10บาทนี้มันก็จะเหลือ90บาทใช่ไหมครับ90บาทก็จะเอามาคำนวณ90บาทนี่คือทั้งประเทศนะไม่ใช่ของเรานะทั้งประเทศ90บาทเอามาคำนวณจากยอดวิวนะช่องเราสมมุตินะมีทั้งหมด10วิวนะจาก100วิวมี10วิวคิดเป็น 10% เอา 10% นี้นะครับทุกคนเอาไปคิดจาก90บาทมันก็จะเหลือทั้งหมดอยู่9บาทด้วยกันนะครับเหลือ9บาทจากนั้น YouTube ก็จะแบ่งรายได้เราอีกครั้งหนึ่งนะครับ YouTube เอาไป 55% และแบ่งให้เราอยู่ที่ 45% เพราะฉะนั้นจาก 9 บาทนะครับหักอะไรคลิปจาก 45% เราจะได้เงินจริงๆอยู่ที่ 4 บาทจุด05นะครับ 4.05 บาทด้วยกัน อันนี้ก็คือวิธีการคิดนะครับ ซึ่งเดี๋ยววิธีการนี้เขาจะแยก feed ไม่ใช่แยก feed สิ แยกตัว analysis ออกจากคลิปปกติ อันนี้ตามที่เขาเขียนมานะ ผมก็ยังไม่เห็นหน้าตานะครับ เดี๋ยวรอดูวันที่ 1 พร้อมกัน เขาจะแยกออกมาว่า Shorts เนี่ยมีรายได้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็เกิดจากกี่ยอดวิวอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองติดตาม ส่วนตัวนี้ก็เป็นข้อมูลที่ผมอ่านแล้วก็เอามาสรุปแล้วก็มาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งถูกผิดประเด็นไหนก็สามารถพิมพ์บอกกันในคอมเมนต์ได้นะทุกคน มาดูต่อนะครับ วิธีดูรายได้จาก feed โฆษณา feed Shorts เนี่ยที่เขาบอกว่าหลังวันที่ 1 นะครับเขาจะแยกนะครับ YouTube Analyze เนี่ยจะเริ่มแสดงรายได้รายวัน โดยประมาณจากโฆษณา feed Shorts ทั้งหมด บนไทม์ไลน์ที่อยู่สำหรับเกณฑ์ชำระเงินนะ อันนี้ก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าเดี๋ยวเขาจะแยกออกมาให้ว่ารายได้จาก Shorts กับรายได้จากคลิปปกติเนี่ยมันแยกออกมาจากกันแบบไหน มันจะช่วยกระตุ้นให้ครีเอเตอร์เนี่ยอยากทำคลิป Shorts มากยิ่งขึ้น ซึ่งจริงๆอ่ะผมว่านะมันทำง่ายนะทุกคน คือสมมุติว่าเราใช้เพลงไม่เกิน 15 วิใช่ไหมแล้วก็ถ่ายไม่เกิน 15 วิแล้วก็ใส่เพลงเข้ามาเพลงประกอบอะครับ ยิ่งเพลงดังๆ เช่นตรงยังแบ้แซดยังบอยอย่างเงี้ย มันก็จะถูกดันมากขึ้นเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็มันได้เงินด้วย สมัยก่อนเนี่ยเพลงนะครับที่ใช้จากเพลง Shorts เนี่ยเป็นของบุคคลที่ 3 ใช่ป่ะ จะไม่สามารถเปิดสร้างรายได้ได้ แต่ปัจจุบันหลังวันที่ 1 นี้ก็จะเปิดสร้างรายได้ได้นั่นเอง เป็นข่าวดีนะครับทุกคน สรุปนะครับว่าเราต้องทำอะไรบ้างนะทุกคน 1 ก็ไปยอมรับเงื่อนไขนะครับ การเปิดสร้างรายได้นะ ตั้งแต่วันที่ 1 เนี่ย วันที่ 1 กุมภาพันธ์ก็สามารถไปกดยอมรับแล้วก็เปิดก่อนได้เลยนะครับ อันที่ 2 ข้อกำหนดใหม่ของ partner ก็ไปกดยอมรับได้ภายในวันที่ 10 กรกฎาคม ถ้าสมมุติเราไม่กดยอมรับเขาก็จะตัดสิทธิ์การเป็น partner ของเรา ซึ่ง ข้อกำหนดใหม่ของ partner เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของ part cost ใช่ไหมการจ่ายทะลุผ่านตรงนี้ยังไม่ถูกบังคับใช้ในประเทศไทย เพราะฉะนั้นผมก็จะยังไม่เล่าให้ฟังนะเอาง่ายๆว่ามันมีการปรับปรุงเขาเรียกว่าอะไรข้อกฎหมายหรือว่าข้อบังคับบางอย่าง แล้วเราก็ต้องไปกดยอมรับแหละพูดง่ายๆ ถ้าเราไม่อยากยอมรับเขาเราก็ไม่ได้เงินจากเขาเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นก็ไปกดยอมรับให้เรียบร้อยนะครับแล้วต่อมาก็เตรียมไปเปิดสร้างรายได้จาก Shorts อันนี้ก็จะได้เงินทุกคลิปเลยนะครับทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะมีเนื้อหาอยู่ประมาณเท่านี้นะครับ ส่วนใครอยากจะพูดคุยอะไรเพิ่มเติมก็สามารถมาที่ กลุ่ม Line Open Chat ได้นะครับ สังคม YouTube นะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ แต่ว่าเงื่อนไขการรับเข้ากลุ่มนะครับ ง่ายๆต้องตั้งชื่อเป็นชื่อเดียวกับช่อง และก็ต้องใส่รูปช่องด้วย ตอนนี้สมาชิกก็มีอยู่เกือบๆ100 ท่านแล้วนะครับ แล้วก็มีพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ใครติดปัญหาอะไรก็สามารถที่จะเข้ามาคุยได้ รวมไปถึงถ้าอยากคุยกับผมก็ไปที่เพจFacebook นะทุกคน NJ Story นะครับ อย่าลืมไปกดติดตามเพจให้ด้วยนะ มีอะไรก็สามารถคอมเมนต์หรือว่าจะไปรีวิวใส่ดาวให้เพจผมนิดนึงก็ได้นะครับ แล้วก็มีคอร์สเรียน YouTube แบบกระชับสำหรับมือใหม่ เอาแบบถูกๆนะ 500 บาทเรียนไปเลย แล้วก็ปรึกษาได้ตลอดนะครับ ส่วนใครที่ติดปัญหาเรื่อง AdSense นะครับ ก็ลองไปดูคลิปเก่าๆ มันมีวิธีการแนะนำอยู่ พยายามถามเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับ ก่อนที่จะมาถามผมนะ เพราะบางทีผมก็ตอบไม่ได้นะครับ ส่วนช่องที่ติดปัญหา AdSense แบบว่าช่องไม่ค่อยสะอาด เรียกว่าไปเอาคลิปคนอื่นมา อันนี้ผมแก้ให้ไม่ได้จริงๆนะครับ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย โอเค ก็จบแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง แจ้งเตือนคลิปจากช่องด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะทุกคน สวัสดีครับ